อาจารย์ชิสาสักลายมือเศรษฐี รับรางวัลจตุรงค์พุทธศักราช 2565 ในสาขาผู้ส่งเสริมศาสนาดีเด่น เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 เครือข่ายส่งเสริมสังคมไทย ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย จัดงานพิธีประกาศเชิดชูเกียรติคุณทรัพย์แผ่นดิน9ศิรการ พระภูบาลนวมินทร์ในโครงการกิจกรรมรณรงค์เสริมสร้างคุณค่านิยม 12 ประการ คนดีที่โลกต้องการ ปูชนียบุคคลแห่งชาติ รางวัลจตุรงค์พุทธศักราช 2565 ให้กับบุคคล องค์กร ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่าได้สร้างคุณงานความดี อันเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ณ ห้องบอลรูมโรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีอีกด้วย โดยภายในงานมีคุณชิสาจากยอดปัญญา หรืออาจารย์ชิสาสักลายมือเศรษฐี แห่งบ้านชิสาญาณพิฆเนศนาคา เข้ารับรางวัลจตุรงค์ในสาขาผู้ส่งเสริมศาสนาดีเด่นอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชิสาจากยอดปัญญานะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น CEO บริษัทสยามไทยมัสซาจแอนด์เออร์เบิลสปาที่ประเทศเบอร์มิวดาค่ะ
การรับรางวัล
เป็น คณะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท A Green Group ประเทศไทยจำกัด และตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ ดูดวงลายมือหงอเฮงนะคะ สักลายมือเศรษฐีอาจารย์ชิสาค่ะ
ค่ะรับรางวัลในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากค่ะ ก็กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะที่คัดเลือกให้มาได้รับรางวัลจตุรงค์ในวันนี้ค่ะ ได้รู้สึกเป็นเกียรติอันสูงสุดมากๆเลยค่ะ
การสักลายมือเศรษฐีของเรานี่คือยังไงคะอยากให้อธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
ขอโทษค่ะ
จุดเด่นการสักของเราสายเสน่ห์สายรับ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะก็คือว่า
ทรัพย์
ตรงนี้เนี่ย เป็นพระพุทธคุณนะคะ
เดี๋ยวเอาถ้วยรางวัลลงนิดนึงนะคะ โอเค
โอเค อ่ะต่อแล้วเป็นสาย
ต่อเลยค่ะ
ถามหน่อย
ในเรื่องของการสักลายมือของเราอะค่ะจุดเด่นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจุดเด่นก็คือว่าตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะดูดวงลายมือของแต่ละคนให้ก่อนนะคะเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยจะมีลายมือที่แตกต่างกันเราต้องดูว่าถ้าของเขาดีอยู่แล้วเนี่ยเราจะไม่ไปทับเส้นเขานะคะแต่ว่าอันไหนที่ขาดนะคะอันไหนที่รู้สึกว่าจะทำให้เป็นอุปสรรคเนี่ยอาจารย์ก็จะทำให้ เราเนี่ย รอดพ้นจากอุปสรรคใดๆแล้วก็บรรเทาเบาบางลงไปได้อะค่ะจะพลิกชีวิตได้เลยค่ะ
กระแสการตอบรับของลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ตอนนี้ก็คิวแน่นมากนะคะ โทรมาต้องจองก่อนแล้วก็ จะมีรีวิวมาทุกวันอาจารย์ก็จะต้องรับสายหรือว่าอาจารย์ก็ต้องแบบว่าตอบลูกศิษย์ก่อนว่าแต่ละวันเนี่ยเขามีสิ่งดีๆเข้ามาได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้กำลังใจด้วยสำหรับคนที่ ยังรอโอกาสอยู่อะค่ะ
ลูกศิษย์หลายๆคนมี feedback
เอารางวัลลงนิดนึงค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ทำมาค่ะ มีลูกศิษย์มามากประมาณไหนแล้วคะ
อ๋อขณะนี้นะคะ
มองกล้องนะคะ
เรา
มองกล้องค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์นะคะมาจากต่างจังหวัดนะคะไม่ว่าจะจากตรังล่าสุดก็มาจากตรังนะคะโคราช จากทางเหนือก็มาค่ะอันนี้ก็อาจารย์ก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่าปากต่อปากนะคะทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นอาจารย์ก็รู้สึกเป็นอะไรที่ เราดีใจไปเขาด้วยอะค่ะที่เราสามารถที่จะช่วยให้เขาเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
มีอาจารย์มีรับสักนอกสถานที่หรืออะไรยังไงไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะตอนนี้นะคะสถานที่เนี่ยตั้งอยู่ที่ หลักสี่นะคะถนนแจ้งวัฒนะ14ค่ะ ช่องทางก็คือสามารถที่จะ add LINE นะคะที่หมายเลข091นะคะ666 8663หรือว่าเพจหรือเพจ เฟซบุ๊กของอาจารย์นะคะชิสาจากยอดปัญญาหรือเพจนะคะสักลายมือเศรษฐีอาจารย์ชิสาค่ะ